สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติหมายจับ นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เลขหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ใน 3 ข้อหานั้น เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2564 ศาลจังหวัดมุกดาหาร มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว ลุงพล หรือนายชัยพลวิภา โดยวางหลักทรัพย์ 180,000 บาท ซึ่งศาลมุกดาหารได้ออกข้อกำหนด ข้อปฏิบัติให้ลุงพลทำตาม หากไม่ปฏิบัติตาม จะถูกเพิกถอนการประกันตัว ลุงพลได้เปิดใจ นาทีที่ได้รับการประกันตัว บอกว่าต้องขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม ตั้งแต่วินาทีนี้จะสู้ทุกอย่างตามขบวนการ ทั้งนี้ลุงพลน้ำตาคลอ บอกว่าดีใจ ที่ได้ออกมาสู้คดี พร้อมกับทำตามเงื่อนไขที่ศาลท่านได้ออกข้อกำหนด ข้อปฏิบัติได้แน่นอน ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีแน่นอน ทางด้านรองศาสตราจารย์ พันตำรวจโท ดร.กฤษณพงค์ พูตระกูล ท่านได้มีมุมมองเกี่ยวกับคดีลุงพล ท่านกล่าวว่า คดีน้องชมพู่นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเห็น ดังนั้นในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติงานจะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล หลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้ ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ พยานแวดล้อม โดยการใช้เทคโนโลยี หากถามว่าน้องเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่นั้น ทางเจ้าหน้าที่ก็มีไปถามนักโภชนาการว่า อาหารที่น้องทานมื้อสุดท้ายนั้น เพียงพอที่จะเดินไปตรงนั้นได้หรือไม่ พยานคุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าน้องมักจะไม่ห่างไกลจากตัวคุณพ่อคุณแม่ หรือพี่สาว ไม่ไปไหนจากบ้าน จากบ้านไปจนถึงจุดพบศพน้อง ห่างไกลกันเป็นกิโล นั่นหมายความว่า โอกาสที่น้องจะเดินไปเอง เป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยาก ไม่ได้หมายความว่า เป็นไปไม่ได้ ไปชมคลิปค่ะ
เห็นเหตุการณ์เลยถูกไหมครับ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ ตำรวจเขาทำเนี่ย
ฮะ
เขาอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล
ฮะ
พยานหลักฐาน
ฮะ
ทั้งหมดที่เขารวบรวมได้ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล
ครับ อืม
พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อมนะครับหรือการใช้เทคโนโลยีเช่นถ้าถามว่าน้องเขาจะเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่
อืม ฮะ อืม
เท่าที่ทราบก็เหมือนกับตำรวจก็ไปสอบปากคำนักโภชนาการมาเหมือนกันว่าอาหารที่น้องทานไปมื้อสุดท้าย
อืม อืม
เพียงพอที่เดินไปตรงนั้นหรือไม่
อืม
ประการต่อมาคือ พยานคุณแม่คุณพ่อที่บอกว่าน้องมักจะไม่ห่างไกลจากตัวคุณพ่อคุณแม่หรือพี่สาว
อืม
หรือห่างไกลจากบ้าน
อืม
แต่ระยะทางจากจุดบ้านไปถึงจุดที่พบศพน้องเนี่ยเป็นกิโลนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะ เดินไปเองเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้ว
อืม
เป็นไปได้ยากไม่ได้หมายความเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ยาก
นี่นะต้องฟังดีๆนะครับเป็นไปได้ยากไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้
ครับประการต่อมา พยานบุคคลบริเวณแวดล้อมแถวนั้นที่ตำรวจเข้าไปสอบปากคำมา
อืม
แล้วเขาเช็คความเชื่อมโยงอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เขาก็เชื่อว่า น้องเนี่ยจากอาหารที่ทานเข้าไปในมื้อสุดท้าย และจากที่คุณพ่อคุณแม่บอก
อืม
และจากพยานแวดล้อมต่างๆเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าน้องเนี่ย ไม่น่าจะเดินไปได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่เราพูดกันอยู่คือไม่มีใครเห็นแต่จากข้อมูลพยานหลักฐานที่ตำรวจเขามี
อืม
เขาก็สันนิษฐานว่าน้องน่าจะเดินไปไม่ได้
โอเค
ซึ่งถ้าเกิดถามผม ผมไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุไม่ได้ลงไปพื้นที่ก็ติดตามข่าวผมก็เชื่อว่าก็ยากที่น้องจะเดินไป
ฮะ ฮะ โอเค
นะครับ
เรื่องของการตรวจเส้นผมครับ DNA เส้นผมไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ยฮะ คือมันตรวจในเมืองไทยไม่ได้เหรอฮะ
จริงแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับโดยปกติเนี่ยพยานหลักฐานเรื่องการตรวจ DNA ไมโตคอนเดรียวิธีการแบบอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพยานหลักฐานสำคัญ
ฮะ
ที่ศาลรับฟัง
ครับ
เวลาเราดำเนินคดีผู้ร่วมความผิด
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราตรวจณวันนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนหรือเก็บไว้เนี่ยตรวจเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ผู้เชี่ยวชาญคนไหนตรวจก็เหมือนกัน
อืม
ก็จะได้ผลเหมือนกัน
อืม
นะครับ ส่วนรูปแบบในการตรวจนะครับปกติอย่างเช่นเส้นผมในเวลาดึงมาเนี่ยก็จะมีรากผมติดมาอันนี้ไปหาตรวจหานิวเคลียสจาก
ฮะ
DNA เนี่ยทำได้
ฮะ ฮะ
แต่ในกรณีที่เป็นไปตามข่าวเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดของสำนวนของตำรวจมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
ถ้าเราอนุมานว่าเป็นไปตามนั้นเนี่ยเขาพบว่าไม่พบรากผม
อืม
ก็ต้องใช้วิธีการตรวจแบบไมโตคอนเดรีย
เข้าใจแต่เมืองไทยตรวจไม่ได้เหรอครับ
นี่เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าเมืองไทยตรวจได้หรือไม่ผมว่าอาจจะต้องเรียนถามผู้เชี่ยวชาญแล้วเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
โอเค
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ